อ้าวสวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม Baw Channel นะครับผมวันนี้เราอยู่กันในตัวหน้าเว็บของ MTT Sport นะครับผม ก่อนอื่นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับผมใต้คลิปนี้ก็จะมีลิงก์ Discord กลุ่มของผมด้วยนะทุกคนอย่าลืมไปเข้ากันนะฮะ วันนี้ผมจะมาอัปเดตในส่วนของเจ้า MTT Sport นะครับ ตอนนี้เราสามารถที่จะไป staking เหรียญ MTT เพื่อรับเป็น VIP ได้แล้วนะครับ โดยการ staking เหรียญ MTT เนี่ยสามารถมาทำได้ในฟังก์ชันของศูนย์ VIP นะครับทุกคน VIP 1เนี่ยจะใช้ทั้งหมด 1,000 MTT นะครับ ในส่วนของ สิ่งที่เราจะได้รับก็นี่เลยครับ ถ้าเป็น VIP 1 นะครับ VIP 1 กรอบอวตารนะครับผม แล้วก็กิจกรรมพิเศษ VIP 1 นะครับ การแข่งขันเนี่ยมันจะมีการแข่งขันพิเศษสำหรับผู้เล่น VIP นะครับผม แล้วก็คุณจะได้รับการแจ้งเตือนเมื่อเริ่มการแข่งขันนะครับ แล้วก็ที่นั่งเล่นเกมประจำสัปดาห์นะครับ ก็คือ ที่นั่งเล่นเกมก็คือ ชิงบิตคอยนะครับผมประจำสัปดาห์นะทุกคน ตั๋วเกมรายสัปดาห์นะครับ ก็คือไอตัวนี้ก็จะได้เป็นตั๋วเกมมาอีก1ใบนะครับสำหรับ VIP 1 เนาะแล้วก็ได้รับการอนุญาต ข้อมูลผู้เล่นเกี่ยวกับทัวร์นาเมนต์นะครับ ตรงนี้นะครับ ส่วน VIP 2 เนี่ยจะได้อะไรบ้างเนาะผมไม่แน่ใจนะครับVIP 2 ไม่แน่ใจว่าใช้ 5,000 MTT หรือเปล่าเนาะอันนี้ไม่แน่ใจเนาะ VIP 2 เนี่ยมันจะต่างกันตรงที่คุณจะได้รับVIP 2 กรอบอวตารกิจกรรมพิเศษ VIP 2 นะครับ น่าจะเป็นการแข่งขันในกลุ่ม VIP ที่อาจจะได้เหรียญมากขึ้นนะทุกคน แล้วก็ตั๋วเกมรายสัปดาห์จะได้เพิ่มมา1ตั๋วนะทุกคน ก็เหมือนกันเลยครับ สิ่งที่จะได้เพิ่มมาก็คือจะเป็นตั๋วเกมรายสัปดาห์ครับ แล้วก็ไอกิจกรรมห้องแข่งที่เป็นห้อง VIP 2 นะครับ ตรงนี้นะแล้วกรอบอวตาร VIP 2 นะ ส่วน VIP 3 นี้รู้สึกว่าจะใช้ 10,000 MTT นะครับทุกคน 10,000 MTT ของที่เราก็จะได้เราจะได้รับสิทธิพิเศษก็คือเหมือนกันเลยครับ กิจกรรมพิเศษ VIP 3 นะ VIP 3 กรอบอวตาร แล้วก็ตั๋วเกมรายสัปดาห์นี่จะเพิ่มมาอีก1ตั๋วก็เป็น2ตั๋วนะทุกคน ตอนนี้ก็ ระบบ VIP เข้ามานะสำหรับใครที่อยากที่จะเข้ามา staking ก็สามารถเข้ามา staking ได้ที่ศูนย์ VIP นะครับหรือว่าใครยังไม่เคยเล่นยังไม่เคยสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครเกมนี้ไว้ให้นะครับเพราะว่า MTT Sport ตอนนี้ก็ยังยืนในเรื่องของเกมสายฟรีที่มีรายได้ที่ดีมากๆนะครับทุกคนเพราะเหรียญ MTT มันขายได้และก็เป็นเกมสายฟรีที่เล่นได้กันทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ตอนนี้นะครับมันตลาดมันก็สามารถที่จะเอาตั๋วมาขายได้แล้วนะครับนี่นะครับเขาจะขายประมาณ 5.3 5.6 อะไรพวกนี้ MTT เนาะตั๋วของแต่ละรูปแบบการเล่นตั๋ว Daily ตั๋วของWeekly อะไรนี้ก็จะมีขายตรงหน้าตลาดนะครับทุกคน ส่วนเรื่องของการแข่งขันเขาก็มีการอัปเกรดเพิ่มเติมนะทุกคนมันไม่ได้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะตอนนี้ห้องมันก็จะแยกนะครับผม นี่นะครับรางวัลจะแยกเป็นไอ้นี้ไป ใครที่อยากจะเล่นก็สามารถเข้ามาเล่นได้สำหรับใครที่ สายฟรีที่แบบว่าอยากจะเล่นแล้วแบบมีโอกาสได้รับเป็น BTC ก็สามารถมาลงแข่งในส่วนของตัว Weekly ได้นะครับผมตัวนี้นะ แล้วก็มันจะมีช่วงในตัวของ Daily เพื่อให้มาฟาร์มหา MTT กันด้วยนะครับโดยจะใช้ตั๋วแล้วก็ใช้เหรียญ MTT แค่1เหรียญถึง5เหรียญแล้วแต่นะครับว่าเขาจะตั้งให้เราใช้เหรียญในการสมัครเท่าไหร่ เป็นอีกหนึ่งตัวที่ผมแนะนำนะครับสำหรับใครที่เล่นเป็นสายฟรีแล้วอยากที่จะ หา เหรียญ MTT หาเงินใช้นะครับเพราะว่ามันเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่โอเคนะครับแล้วก็น่าสนใจมากๆสำหรับเจ้าตัว MTT Sport นะครับผม วันนี้ก็ผมขออธิบายในเรื่องของ VIP ก็ประมาณนี้นะทุกคนยังไงวันนี้ผมก็ขอบคุณที่ทุกคนมาติดตามรับชมรับฟังกันนะครับยังไงวันนี้ก็ลากันไปก่อนนะทุกคนสวัสดีครับ